สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับช่องวันเฉลิมพาเลาะนะครับวันเฉลิมพาเลาะนะครับพาทุกท่านนะครับมาที่แลนด์มาร์คพญานาคนครพนมนะครับวันนี้มีการรำบวงสรวงใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพา ท่านนะครับไปชมบรรยากาศในการรำนะครับตอนนี้คือรำเสร็จแล้วนะครับผมจะพามาดูบรรยากาศหลังรำเสร็จนะครับมาเก็บภาพสวยๆของนางรำกันเลยนะครับผมตามวันเฉลิมพาเลาะมาได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ที่ท่านทุกท่านเห็นนะครับเป็นหลังจากที่รำบวงสรวงเสร็จแล้วนะครับคณะใหญ่มากนะครับบริเวณแลนด์มาร์ค พญานาคนครพนมหรือว่าลานพญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่ชาวนครพนมนับถือและชาวไทยทั่วประเทศ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะครับหลังจากเจ้าภาพได้รางวัลนะครับรางวัลใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นรางวัลอะไรนะครับท่านเลยจัดบวงสรวงใหญ่มโหฬารเลยนะครับโอ้โหแบบผู้คนล้นหลามเลยนะครับผมนางรำ เป็น 30-40 คนนะครับผมมารำต่อหน้าองค์ปู่พญานาคของเรานะครับบรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ก็ร่วมถ่ายภาพกับนางรำแล้วก็ท่านเจ้าภาพอยู่นะครับผมวันเฉลิมพาเลาะก็มาให้ทุกท่านชมบรรยากาศสดๆบริเวณลานพญานาคนครพนมเลยนะครับ
ย่อไหวแก้วแก่นนาคามวนกลีบผกามะลิลา
นางรำแต่ละท่านนะครับท่านผู้ชมครับผมดูจากสายตาแล้วแบบสวยงดงามเลยนะครับไม่ว่าจะทั้งเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับรวมไปถึงแม่เจ้าภาพนะครับผม เป็นแบบสวยงามมากๆนะครับผมชุดนี้นะครับเป็นงานบวงสรวงที่ใหญ่นะครับผมยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับผมโดยท่านเจ้าภาพได้รางวัลใหญ่นะครับก็เลยจัดบวงสรวงใหญ่ ที่ลานพญานาคนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็รำเสร็จแล้วนะครับเป็นบรรยากาศถ่ายภาพรวมนะครับเดี๋ยวเป็นว่าวันเฉลิมพาเลาะนะครับจะสัมภาษณ์นางรำนะครับและความรู้สึกที่ได้มารำณวันนี้ว่ารู้สึกยังไงนะครับที่มารำบริเวณแลนด์มาร์ค หน้าองค์ปู่พญานาคของเรานะครับเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกกันเลยครับ
ลูกขอบูชากรรมมโนนำสถาพอเจ้าละโนนาคราช
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากค่ะรู้สึกตื้นตันแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะให้ทุกคนมาลองมาเที่ยวแลนด์มาร์คดูว่าสวยมากค่ะตอนกลางวันก็สวยตอนกลางคืนก็สวย ยิ่งได้มาสัมผัสได้มารำ จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าตื้นตันรู้สึกว่า มีความสุขค่ะอยากให้ทุกคนมาค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับชื่อกอจินะครับวันนี้มารำบวงสรวงที่ลานปู่ศรีสัตตนาคราชครับ ถามว่าความรู้สึกยังไงก็ดีใจครับมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วเพราะก่อนหน้านี้วันพระใหญ่ก็ได้มีโอกาสมารำบวงสรวงที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วครับก็ เรารู้สึก ภูมิใจแล้วก็ดีใจครับที่ได้มาที่นี่แล้วก็ปิติใจทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมารำถวายที่นี่ทุกครั้งเลยครับ
ครับขอบพระคุณพี่ๆมากๆนะครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เป็นความรู้สึกจากพี่ๆนางรำนะครับที่มารำวันนี้นะครับผม
ใช่ ใช่ครับครับ
ครับขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับได้ฟังเสียงนางรำไปแล้วนะครับหวังว่าทุกคนนะครับผมคงจะอยากมาไหว้องค์ปู่พญานาคที่แลนด์มาร์คนครพนมแล้วนะครับผมปู่พญานาคนะครับพญาศรีสัตตนาคราชนครพนม ราชาแห่งลุ่มน้ำโขงหากท่านไหนได้มาขอพรขอโชคขอลาภแล้วก็จะประสบผลสำเร็จทุกท่านนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้วันเฉลิมพาเลาะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ หากท่านไหนมานครพนมแล้วนะครับก็อย่าลืมมาไหว้ขอพร ปู่พญานาคที่แลนด์มาร์คนครพนมนะครับวันนี้สวัสดีครับ